เลสเตอร์พบลิเวอร์พูลเทนซัดเท้าซ้ายเม็ดแรกพาหงส์จ่อแชมป์ยังไม่เคลื่อนไหวเรื่องสัญญาใหม่เปิดใจหลังเกมเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาลิเวอร์พูลนะครับสวมบทฮีโร่ซัดประตูชัยด้วยเท้าซ้ายช่วยทีมบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ ในศึกพรีเมียร์อังกฤษจ่อการันตีแชมป์อีกแค่เกมเดียวแต่เจ้าตัวยังอุบเงียบไม่ขอตอบเรื่องการต่อสัญญาใหม่ทำการข่าวลือการย้ายซบเรอัลมาดริดเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับสวมบทฮีโร่ลุกจากมานั่งข้างสนามไปยิงประตูโทนให้กับทีมจ่าฝูงเก็บสามแต้มได้จากเดอะฟ็อกด้วยเท้าซ้ายพร้อมเขี่ยเจ้าบ้านตกชั้นในทันทีแต่ซอแวลอำลาทีมย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดในซีซั่นหน้าตามคาดเนื่องจากเมินให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเด็นนี้นะครับเราเข้าใกล้คว้าแชมป์แล้วในตอนนี้มันเป็นเกมที่สำคัญสำหรับผมที่ได้ลงเล่นหลังหายเจ็บผมทำงานหนักเพื่อเรียกความฟิตผมแฮปปี้ที่ช่วยทีมยิงประตูได้มันเป็นประตูที่สำคัญผมมั่นใจว่ามันเป็นประตูแรกจากเท้าซ้ายของผมในอาชีพดังนั้นมันจึงต้องรอเวลาหลายปีแต่สุดท้ายผมก็ทำประตูจากเท้าซ้ายได้ตอนนี้เราขอชนะอีกเกมเดียวเท่านั้นกองหลังทีมชาติอังกฤษระบุหลังจบเกมที่ King Power Stadium เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายนเวอร์จิลกระตุ้นให้ผมลุยขึ้นไปและแฟนบอลของเราก็น่าทึ่งมากพวกเขาผลักดันเราทุกเกมพวกเขาช่วยให้เราชนะพวกเขาควักเงินเดินทางมาเชียร์เรามันเป็นสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับเรากำลังได้แชมป์ลีกต่อหน้าแฟนบอลของเราซึ่งเป็นเรื่องที่พิเศษ ต่อก็ถามถึงการต่อสัญญาเทนอเล็กซานเดอร์โนปฏิเสธที่จะให้คำตอบอีกตามเคยผมไม่ขอพูดถึงสถานการณ์ของตัวเองหรือลงลึกในรายละเอียดวันนี้มีความพิเศษผมทำประตูพาทีมชนะแล้วเราเข้าใกล้คว้าแชมป์โมเมนต์ที่พิเศษนี้จะอยู่กับผมตลอดไปผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งก็น่าจะย้ายแหละครับผมไม่ลุ้นแล้วนะฮะแฟนๆก็ถ้าย้ายจริงๆก็ไม่มีอะไรต้องน่าห่วงหรอกครับยังมีคอนเนอร์แบดลี่ของเราอยู่นะฮะให้เขาไปเถอะครับเขาก็อยากไปของเขานะฮะ เห็นด้วยหรือไม่เจมี่ กาลเกอร์ลั่นเทนไม่ควรได้ลงเป็นตัวจริงหากไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่พร้อมทำนายอนาคตเจมี่ กาลเกอร์นะครับอดีตกองหลังคนดังของลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่าเทนอเล็กซานเดอร์โนไม่ควรได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอีกหากเจ้าตัวได้แจ้งกับสโมสรแล้วว่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แบ็คขวาในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เหลือสัญญากับทีมหงส์แดงจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นและมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดขณะที่การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟันไดค์กลับยิ่งทำให้สถานการณ์ของเขาตกเป็นที่จับจ้องมากยิ่งขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเทนอเล็กซานเดอร์โนเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บและเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลเฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปหวุดหวิด หนึ่งศูนย์ ประตูจากการยิงแฉลบของดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ทำให้ทีมของอาร์เนอร์สล็อตเข้าใกล้การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกเพียงแค่ชัยชนะเดียวเท่านั้นและส่งจิ้งจอกสยามกลับคืนสู่แชมเปี้ยนชิพในทันที อย่างไรก็ตามนะครับปฏิกิริยาหลังการทำประตูของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ถอดเสื้อวิ่งไปดีใจกับแฟนบอลทีมเยือนพร้อมกับตะโกนกึกก้องต่อหน้าแฟนบอลในสนามทำให้หลายคนเกิดความสงสัยท่ามกลางความไม่แน่นอนกาลเกอร์ยืนยันว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไม่ควรได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลอีกต่อไปในฤดูกาลนี้หากเขายังไม่ได้แสดงความมุ่งมั่นในระยะยาวต่อสโมสรอย่างชัดเจน ถ้าเทรนต์ยังไม่ได้ให้คำมั่นสัญญากับผู้จัดการทีมสำหรับฤดูกาลหน้าเขาไม่ควรได้ลงเล่นเป็นตัวจริงคาร์ลเกอร์กล่าว ไมกาลิชาร์ดอดีตกองหลังแมนซิตี้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมโดยถามว่าแม้แต่เป็นการส่งท้ายสำหรับสิ่งที่เขาทำให้กับสโมสรเลยเหรอ เมื่อพิจารณาถึงทุกสิ่งที่อเล็กซานเดอร์ทำให้กับลิเวอร์พูล กาลเกอร์ตอบกลับอย่างเฉียบคมว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีไว้เพื่อส่งใครคนใดคนหนึ่ง ตำนานหงส์แดงอธิบายต่อไปว่าสล็อตควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาคอนเนอร์แบลลี่แบ็คขวาดาวรุ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ควรได้รับประสบการณ์อันล้ำค่าก่อนที่จะถูกผลักดันขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในฤดูกาลหน้า หากดาวเตะรายนี้หลังย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดจริง ลิเวอร์พูลเข้าใกล้การจารึกชื่อบนถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า อย่างมากโดยต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่นัดเดียวจาก ห้า เกมที่เหลือเพื่อคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ หากไม่มีเหตุการณ์พลิกผันที่น่าตกใจโลกแตกแผ่นดินทลายเป็นไปได้สูงว่าตำแหน่งแชมป์จะถูกตัดสินและเกมที่เหลือของลิเวอร์พูลในช่วงท้ายฤดูกาลจะมีความสำคัญน้อยลง กาลเกอร์แย้งด้วยนะครับว่าเกมเหล่านี้ควรที่จะถูกใช้เพื่อประเมินว่าสโมสรจำเป็นต้องซื้อแบ็คขวาคนใหม่หรือไม่หรือว่าแบดลีย์สามารถเป็นตัวหลักของทีมในระยะยาวได้ไหมแทนที่จะให้ความสำคัญกับการอำลาที่แสนโรแมนติกของเทนต์อเล็กซานเดอร์โน กาลเกอร์กล่าวเสริมว่ามันไม่ใช่เรื่องของการมาให้เทนต์ได้รับการส่งท้ายกันเถอะแต่มันคือเราจำเป็นจะต้องประเมินว่าคอนเนอร์แบดลีย์คือคนที่ใช่สำหรับเราในฤดูกาลหน้าที่จะลงเล่นทุกสัปดาห์หรือไม่ การตัดสินใจที่ลิเวอร์พูลต้องทำคือคอนเนอร์แบดลีย์จะกลายเป็นแบ็คขวาตัวเลือกแรกของเราแล้วเราซื้อผู้เล่นสำรองหรือเราจะซื้อแบ็คขวาตัวเลือกแรกและคอนเนอร์แบดลีย์จะต้องต่อสู้แย่งตำแหน่งกับเขาดังนั้นเด็กคนนั้นแบดลีย์ต้องการประสบการณ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ดังนั้นใช่เอาเทนต์อเล็กซานเดอร์โนลงมาถ้าคุณต้องการประตูเพื่อชนะเกมแต่ในแง่ของการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหากเทนยังไม่ได้ให้คำมั่นสัญญากับสโมสรคอนเนอร์แบดลีย์ควรได้ลงเล่นทุกเกม หลังจากทำประตูได้เมื่อวันอาทิตย์อเล็กซานเดอร์โนแสดงอาการดีใจอย่างสุดเหวี่ยงต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ตามมาเชียร์เมื่อถูกถามว่าสามารถตีความอะไรได้บ้างจากปฏิกิริยาทางอารมณ์ของดาวเตะชาวเมอร์ซีไซด์เหล่านี้คาร์เลเกอร์กล่าวว่าไม่เท่าไหร่หรอก เขาไม่ได้พูดถึงอนาคตของตัวเองมากนักตลอดทั้งฤดูกาลไม่ว่าการตัดสินใจจะเกิดขึ้นแล้วหรือไม่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นเช่นนั้น มันยากสำหรับเขาที่จะให้คำตอบที่ตรงไปตรงมา ความไม่พอใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลคือ ตลอดกระบวนการการต่อสัญญากับเวอร์จิล ฟานไดค์และโมซาลาห์มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่พวกเขาต้องการอยู่ต่อเสมอ นั่นบอกทุกอย่างเกี่ยวกับเทนส์ซึ่งเป็นเด็กท้องถิ่น พวกเราส่วนใหญ่อาจรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกันอเล็กซานเดอร์โนยังคงสงวนท่าทีเกี่ยวกับอนาคตของเขาเมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้หลังจบเกม เช่นเดียวกันกับที่เขาทำมาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ฟังนะ ผมพูดมาตลอดทั้งฤดูกาลว่า ผมจะไม่พูดถึงสถานการณ์ของตัวเอง เขากล่าวกับ Sky Sports หลังทำประตูชัย ผมจะไม่ลงรายละเอียดใดๆ แต่ช่วงเวลาอย่างวันนี้มันพิเศษมาก การทำประตู การได้ลงเล่น การชนะเกม การอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ มันเป็นช่วงเวลาพิเศษที่จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป และผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน เมื่อเดือนที่แล้วเมลสปอร์ตรายงานมาว่าเรอัลมาดริดยังคงมั่นใจว่าจะเซ็นสัญญากับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนได้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแหล่งข่าวในสเปนก็ระบุว่าการย้ายทีมนั้นเรียบร้อยแล้ว อเล็กซานเดอร์โนอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เขาร่วมทีมเยาวชนในปี สองพันสี่ หลังจากก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบหก เขาลงเล่นให้กับหงส์แดงไปแล้ว สามร้อยห้าสิบ นัด และช่วยทีมคว้าแชมป์รายการต่างๆ ได้ถึง เจ็ด รายการนะฮะตำนานอาร์เซนอลโทนี่อดัมชี้ชัดลิเวอร์พูลไม่สะเทือนแม้เสียเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซีซั่นหน้า ลิเวอร์พูลเข้าใกล้การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มที่หลังบุกไปเฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้อย่างหวุดหวิดในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ที่ผ่านมา แม้ว่ารูปเกมส่วนใหญ่ที่ King Power Stadium หงส์แดงจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่พวกเขาก็ยังสร้างโอกาสการทำประตูมากมายที่จะปิดเกมได้ สุดท้ายหลังพลาดโอกาสหลายครั้งเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ซัดประตูชัยสุดสวยในช่วง สิบสี่ นาทีสุดท้ายของเกม อเล็กซานเดอร์โนแสดงความดีใจอย่างสุดเหวี่ยงกับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังทำประตูได้ และยังคงดื่มด่ำกับเสียงเชียร์จากเหล่าเดอะค็อปหลังจบเกมอีกด้วย อย่างไรก็ตามแม้ว่าแฟนบอลบางส่วนจะเชื่อว่าเทนต์จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป แต่ดูเหมือนว่าโอกาสที่แบ็คขวาหมายเลข หกสิบหก จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดยังคงมีสูงมาก และในขณะที่หลายคนมองว่าการเสียเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ของหงส์แดง แต่โทนี่อาดัมอดีตกัปตันทีมอาร์เซนอลกลับไม่คิดเช่นนั้น เหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะไม่คิดถึงเทนต์อเล็กซานเดอร์โน อเล็กซานเดอร์โนมักจะสร้างช่วงเวลาสำคัญได้เสมอ และในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เช่นกัน นี่เป็นการลงสนามครั้งแรกของเขานับตั้งแต่ที่ข่าวลือการย้ายทีมเริ่มหนาหูขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม ถึงแม้เขาจะแสดงเห็นถึงคุณภาพด้วยการยิงประตูชัยอันยอดเยี่ยม แต่โทนี่อดัมกลับมองว่าโคเนอร์แบรดลีย์ได้แสดงเห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพเพียงพอที่จะเข้ามาแทนที่เทรนต์ได้ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะคิดถึงเขา อดีตกองหลังจอมแกร่งกล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นผมคิดว่าคอนเนอร์แบลลี่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะดึงผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพอีกและจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งในฤดูกาลหน้า พวกเขามีผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมาย อดัมกล่าวเสริม ผมคิดว่าคอนเนอร์แบลลี่จะเป็นของจริง คุณรู้ไหม เขาจะแข็งแกร่งและดีขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่าการที่พวกเขามีตัวเลือกอื่นในฤดูกาลนี้ คือเหตุผลที่พวกเขาขึ้นไปอยู่บนจ่าฝูง อาร์เซนอลไม่มีความหรูหราแบบนั้น ไมเคิลโอเว่นก็เห็นด้วยกับโทนี่อดัม แม้ว่าแฟนบอลหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับโทนี่อดัม แต่ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่นักวิเคราะห์กำลังพยายามจะสื่อ คุณสามารถโต้แย้งได้อย่างที่โทนี่พยายามจะทำว่าคุณสามารถหาคนมาแทนที่เทรนต์ได้ โอเว่นกล่าว อาจจะเป็นผู้เล่นที่ประเภทที่แตกต่างออกไป แต่คุณสามารถหาคนมาแทนที่เขาได้ และมีนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยพลังงาน อยู่กับสโมสรอยู่แล้ว และต้องการเวลา แกรี่เนวิลประทับใจฟอร์มของแบลลี่ในเกมที่เลสเตอร์เมื่อวันอาทิตย์ และแม้ว่าเราจะไม่คิดว่ามันเป็นเกมที่ดีที่สุดของนักเตะชาวไอร์แลนด์เหนือรายนี้ แต่เขาก็เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง แบลลี่ไม่ใช่เทรนต์และไม่ควรถูกปฏิบัติเช่นนั้น แต่เขาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์อย่างเหลือเชื่อ และอาจเป็นคำตอบสำหรับลิเวอร์พูลในอนาคต แฟนบอลงุนงงเหตุใดเฟเดริโกเคียซ่าถึงหลุดโผลิเวอร์พูลเกมดวลเลสเตอร์ เหล่าสาวกหงแดงตาปานกันแสดงความสงสัยงุนงงเมื่อเฟเดริโกเคียซ่าไม่มีชื่ออยู่ในทีมลิเวอร์พูลที่ลงทำศึกพรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ นับตั้งแต่ย้ายมาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัว สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เคียซ่ายังไม่เคยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกให้กับลิเวอร์พูลเลยแม้แต่นัดเดียว แม้ว่าตอนแรกเขาจะไม่ถูกคาดหวังให้เป็นผู้เล่นตัวหลัก แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือโอกาสการลงสนามจากมานั่งสำรองที่น้อยมาก อาการบาดเจ็บรุมเร้าในช่วงต้นฤดูกาลของดาวเตะชาวอิตาลีรายนี้ แต่สถานการณ์ของเคียซ่าก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนักในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล ในเกมกับเลสเตอร์เขาไม่มีชื่ออยู่ในทีมเลย เนื่องจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองอีกครั้ง ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานมาว่าเคียซ่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ เพียงแต่แค่ไม่ถูกเลือกให้อยู่ในรายชื่อ ยี่สิบ นักเตะสำหรับเกมนี้ การที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกลับมานั่งสำรอง ในขณะที่มีรายงานว่าเขากำลังมองหาโอกาสย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดทำให้แฟนบอลบางส่วนรู้สึกสับสนกับการตัดสินใจครั้งนี้ แฟนบอลรายหนึ่งแสดงความเห็นใจเคียซ่าว่า ผมรู้สึกแย่กับเคียซ่าจริงๆ สถานการณ์นี้มันแปลกมาก อีกรายเสริมว่า ผมคิดว่าบางทีฤดูกาลที่สองเราอาจจะได้ใช้เขา แต่ถึงจุดนี้เขาคงไม่อยู่กับทีมของเราแล้ว ผมจะสนับสนุนเขาเสมอเพราะผมเห็นว่าเขารักสโมสรและบรรยากาศที่นี่มากเศร้าที่ไม่มีแฟเดริโกเกียซ่าบนมานั่งสำรองช่างเป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดเทรนต์กลับมาอยู่ในทีมแทนที่เคียซ่าสล็อตมีอะไรผิดปกติ กับคุณเทนไอคนทรยศได้นั่งสำรองเหนือกว่าเคียซ่าที่ทุ่มเทการปฏิบัติต่อเคียซ่าของสล็อตเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในช่วงเวลาของเขาที่นี่มันมีประโยชน์อะไรเหรอ เหมือนกับที่ผมไม่เข้าใจสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปเห็นในนูนเยสผมก็ไม่เข้าใจสิ่งที่สล็อตไม่เห็นในเคียซ่านูนเยสกำลังจะไปเทนไม่อยากอยู่ที่นี่สล็อตเลย drop ผู้เล่นที่รักสโมสรและดูเฉียบคมทุกครั้งที่ได้ลงเล่น ในช่วงต้นฤดูกาลปัญหาความฟิตเป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลสำหรับการหายไปหายหน้าหายตาของเคียซ่าเนื่องจากนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บหลายครั้ง แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องแปลกที่ผู้เล่นอย่างดาวิน นูเยสซึ่งฟอร์มตกและถึงขั้นถูก drop เนื่องจากขาดความขยันกลับได้รับโอกาสลงเล่นก่อนเคียซ่าที่ดูเฉียบคมเมื่อลงมาจากม้านั่งสำรองในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา หากลิเวอร์พูลเสริมทัพในแนวรุกในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าดาวเตะชาวอิตาลีอาจต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ อดีตแข้งกระตุ้นฟานไดค์คว้าแชมป์รายการใหญ่เพื่อขึ้นชั้นเทียบมาลดินีและบาเรซี่ ไบรอันรอยนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์ฮาล์ฟกัปตันทีมลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปเทียบชั้นปากหลังระดับตำนานของวงการฟุตบอลโลกอย่างเปาโล มาลดินีและฟรังโก บาเรซี่หากคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้เพิ่มเติมในอนาคต ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งประกาศข่าวดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าเวอร์จิล ฟานไดค์จะอยู่กับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นการยุติเรื่องอนาคตของเจ้าตัวมาตลอดทั้งฤดูกาลซึ่งรอยมองว่ารุ่นน้องร่วมชาติมีโอกาสที่จะขึ้นแท่นตำนานได้หากพาทีมประสบความสำเร็จ รอยกล่าวผ่านตุโตเมกาโตเว็บสื่อชั้นนำของแดนมักกะโรนีว่าการต่อสัญญาของเขาถือเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลเขาจะอยู่ที่แอนฟิลด์ได้นานขึ้นเพื่อช่วยนำความสำเร็จมาสู่ทีมหลังจากหมดยุคของมาลดินีเลซันโด คอสตากูดา ฟรังโก บาเรซี่และมาโร ทัสซอตติ ไม่เคยมีกองหลังคนไหนในวงการฟุตบอลที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขาอีกแล้วขณะเดียวกันรอยกล่าวชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลด้วยว่าตั้งแต่เวอร์จิล ฟานไดค์เริ่มเล่นให้กับสล็อตเขาพัฒนาขึ้นมาเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะอาร์เนอร์สล็อตทำให้เขาค้นพบสไตล์การเล่นฟุตบอลที่เป็นระบบซึ่งทำให้เขาครอบครองบอลได้ง่ายขึ้นและเปิดเกมรุกได้ เราสามารถพูดได้เช่นเดียวกันกับการที่เขาเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์คูมันซึ่งเป็นเหตุผลที่เขามีความโดดเด่นแตกต่างจากกองหลังคนอื่นๆอย่างไรก็ตามรอยก็ท้าทายฟันไดว่าหากจะขึ้นไปเป็นตำนานต้องคว้าแชมป์สองรายการใหญ่กับพลพรรคกังหันลมสีส้มโดยระบุว่าสิ่งที่เขาต้องการคือคว้าแชมป์ยุโรปหรือแชมป์ฟุตบอลโลกสำหรับเนเธอร์แลนด์การคว้าแชมป์ในศึกยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ยังคงเป็นชัยชนะรายการใหญ่แค่รายการเดียวของพวกเขาแต่สำหรับฟันไดก็อาจมีข้อจำกัดในการพาทีมประสบความสำเร็จเนื่องจากเจ้าตัวมีอายุ สามสิบสาม ปีแล้วและการเล่นฟุตบอลโลก สองพันสิบหก เขาจะมีอายุ สามสิบห้า ปีและยูโรครั้งต่อไปในปี สองพันยี่สิบแปด เขาจะมีอายุมากถึง สามสิบแปด ปีเลยทีเดียว ด่วนเอามายิงผีสื่อดังประโคมข่าวหงแดงเล็งคว้ากรีนวูดเสริมแนวรุกวิจาเจนะครับสื่อชั้นนำของประเทศสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดปีกชาวอังกฤษของโอลิมปิกมาร์เซยไปเสริมแนวรุกในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลและพร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อเซ็นสัญญาให้ได้ หลังจากแจ้งเกิดในฐานะเด็กลูกหม้อของแมนยูเมื่อปี สองพันสิบแปด กรีนวูดก็กลายเป็นขาประจำภายในทีมชุดใหญ่มาโดยตลอดแต่ในปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าตัว มีคดีเรื่องข่มขืนจนต้องถูกตัดออกจากทีมจากนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม ดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีก็ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเกตาเฟ่และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการซัดไปถึง สิบ ประตูจาก สามสิบหก เกม อย่างไรก็ตามนะครับแมนยูแสดงออกอย่างชัดเจนว่ากรีนวูดไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของสโมสรอีกต่อไปแล้วและการปล่อยตัวให้มาร์เซย์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งปีกเลือดผู้ดีเริ่มต้นเส้นทางอาชีพใหม่ได้อย่างน่าประทับใจหลังตะบันไปแล้วถึง สิบเก้า ลูกจาก สามสิบสอง เกม จากผลงานดังกล่าวนะครับรายงานอ้างว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองกรีนวูดอย่างใกล้ชิดเนื่องจากกำลังต้องการนักเตะแนวรุกสายเลือดใหม่ที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งไปทดแทนดาร์วินนูเยสและดีโกโจตาที่สาวแววโดนขายทิ้งหลังจบฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันกรีนวูดก็มีความหวังที่จะเล่นให้กับสโมสรใหญ่อีกครั้งหลังออกจากแมนยูและการย้ายไปยังคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลอาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเจ้าตัวเนื่องจากแข้งรายนี้ต้องการกู้ชื่อเสียงของตัวเองกลับคืนมาและพยายามหาทางกลับไปติดทีมชาติอังกฤษให้ได้อีกครั้ง นอกจากนี้แมนยูก็จะได้รับผลประโยชน์จากการย้ายทีมของกรีนวูดอย่างแน่นอนเนื่องจากมีเงื่อนไขส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขายครั้งต่อไปโดยรายงานระบุว่ามาร์เซ่ต้องการค่าตัวราว เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ในการปล่อยอดีตเด็กปั้นปีศาจแดงรายนี้ออกไปนะฮะโอ้โห แพงโพดพี่น้องอย่าสิไปหาเห็ด บ่ต้องใส่บักกรีนวูดไปยิงแมนยูดอกไผก็ยิงแมนยูได้สำหรับลิเวอร์พูลครับพี่น้องมันห่างกันโพด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะฮะ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ